สวัสดีครับ เคยลองหยุดมองดูโลกรอบๆ ตัวเรากันไหมครับ ว่ามันเต็มไปด้วยชีวิตที่ โอ้โห หลากหลายแบบสุดๆ ไปเลย ตั้งแต่มดตัวเล็กๆ ไปจนถึงวาฬสีน้ำเงินตัวมหึมา จากป่าทึบที่ชุ่มชื้นไปจนถึงทะเลทรายที่ร้อนระอุ ไอ้ความแตกต่างทั้งหมดนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับเราล่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ คือความหลากหลายของชีวิตทั้งหมดนี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์เล็ก ๆ ที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขามีชื่อเรียกรวมๆกันว่า อะไรกันนะ คำตอบก็คือ ความหลากหลายทางชีวภาพ หรือที่เรียกกันว่า biodiversity นั่นเองครับ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่ามีสัตว์กี่ชนิด มีพืชกี่ชนิดนะ แต่มันเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันมี 3 ระดับซ้อนกันอยู่ เริ่มจากภาพใหญ่สุดคือบ้าน หรือระบบนิเวศ ถัดมาคือเพื่อนบ้าน หรือชนิดของสิ่งมีชีวิตต่างๆ และสุดท้ายคือลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละชีวิต หรือก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรมนั่นเองครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาเจาะลึกความหลากหลายทั้ง 3 ระดับนี้กันดีกว่า มันเหมือนกับการซูมภาพจากมุมกว้างที่สุด ค่อยๆ เข้าไปดูรายละเอียดที่เล็กจิ๋วที่สุดเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนี่เลยครับ เราจะเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อน คือระดับของระบบนิเวศ แล้วค่อยซูมเข้ามาที่สปีชีส์หรือชนิดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้น และสุดท้ายเราจะไปดูกันถึงระดับพันธุกรรม ที่ทำให้แต่ละชีวิตมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลย ระดับแรกสุดเลยนะครับ คือความหลากหลายของระบบนิเวศ พูดง่ายๆ ก็คือความแตกต่างของสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามนะ แค่ในทะเลที่เดียวเนี่ยก็มีระบบนิเวศที่ต่างกันสุดขั้วเลย ตั้งแต่ป่าชายเลน หาดทราย หาดหิน ทะเลน้ำตื้น ไปจนถึงทะเลเปิดที่ลึกสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละที่ก็มีลักษณะเฉพาะตัว แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ พอเราซูมเข้ามาอีกระดับก็จะเจอความหลากหลายของสปีชีส์หรือ species richness ครับ อันนี้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือจำนวนชนิดของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในพื้นที่หนึ่งๆนั่นเอง อย่างถ้าเราไปเดินในป่าชายเลนที่เดิม เราก็จะเจอทั้งปลาตีน ปูก้ามดาบ นกนานาชนิด แล้วก็เพื่อนบ้านอื่นๆ อีกเพียบเลย และนี่คือระดับที่เจาะลึกที่สุดที่ทำให้เห็นเลยว่า แม้แต่จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเป๊ะๆ ก็ยังมีความแตกต่างซ่อนอยู่ครับ นั่นก็คือระดับที่ 3 ความหลากหลายทางพันธุกรรม ดูอย่างเจ้าหอยทับทิมพวกนี้สิครับ เป็นหอยชนิดเดียวกันแท้ๆเลยนะ แต่ดูสีสันกับลวดลายบนเปลือกสิครับ โอ้โห ต่างกันแบบน่าทึ่งมากๆ ซึ่งไอความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เอ แล้วความแตกต่างทางพันธุกรรมที่ว่าเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ โหสำคัญมาก ๆ เลยครับ อย่างแรกเลย ความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ย เปรียบเหมือนแผนสำรองของธรรมชาติเลยนะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปกระทันหัน เช่น มีโรคระบาดเข้ามา การที่มียีนหลากหลายแบบเนี้ยจะทำให้มีบางตัวที่ทนทานต่อโรค แล้วก็รอดชีวิตต่อไปได้ทำให้สปีชีส์นั้นไม่สูญพันธุ์ไปทั้งหมด นอกจากนี้มนุษย์เราเองก็ได้ประโยชน์เต็ม ๆ เลยนะครับ อย่างการคัดเลือกปรับปรุงพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ให้ได้ผลผลิตดีๆ หรือมีลักษณะเด่นๆ ตามที่เราต้องการนั่นแหละครับ
ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างใกล้ๆตัวกันบ้างดีกว่าครับ กับความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยของเรานี่เอง
จากข้อมูลเมื่อปี 2557 นะครับ จะเห็นว่าสัดส่วนของสปีชีส์ที่ค้นพบในไทยเนี่ย กลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือสัตว์นี่แหละครับ เกินครึ่งไปเลยที่ 57%ตามมาด้วยพืชกับจุลินทรีย์ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพื่อให้เห็นภาพว่ามันเยอะขนาดไหน เราไปดูเป็นจำนวนจริง ๆ กันเลยดีกว่า
แค่สัตว์ชนิดต่างๆ ที่เราค้นพบ และบันทึกไว้ในไทยนะครับ ก็มีมากถึง 32,000 กว่าสปีชีส์แล้วครับ เยอะมากๆเลยนะ
ส่วนทางฝั่งพืชพันธุ์ต่างๆ ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยครับ อยู่ที่ 16,000 กว่าสปีชีส์ และแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ อย่างจุลินทรีย์ ก็ยังมีความหลากหลายถึง 8,000 กว่าสปีชีส์เลยครับ แต่ที่ต้องย้ำเลยก็คือตัวเลขที่น่าทึ่งทั้งหมดที่เราเพิ่งดูกันไปเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองนะครับ คือมันยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมหาศาลเลยที่รอการค้นพบอยู่ แต่ที่น่ากังวลที่สุดก็คือ ในขณะที่เรากำลังค้นหาเนี่ย บ้านของพวกเขาก็กำลังถูกทำลายลงไปอย่างรวดเร็ว
ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยครับว่า แล้วอะไรล่ะ คือภัยคุกคามตัวฉกาจที่กำลังทำลายความหลากหลายทางชีวภาพของโลกเราอยู่ในตอนนี้
ภัยคุกคามหลักๆ มีอยู่ 5 อย่างด้วยกันครับ คือ 1. การทำลายถิ่นที่อยู่ อันนี้ชัดเจนมาก อย่างการตัดไม้ทำลายป่า 2. การรุกรานของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นหรือ alien species 3. การใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไป เช่น จับปลาจนหมดทะเล 4. ปัญหามลพิษต่างๆ และสุดท้ายที่กระทบเป็นวงกว้างเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกหรือภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ ซึ่งทุกข้อเนี่ยล้วนส่งผลกระทบที่รุนแรงและเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย ดังนั้น ประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนได้จากเรื่องราวในวันนี้ก็คือ ความหลากหลายทั้ง 3 ระดับที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ได้แยกขาดจากกันนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนมากๆ เมื่อระดับใดระดับหนึ่งถูกทำลาย มันจะส่งผลกระทบเป็นเหมือนโดมิโนล้มต่อๆกันไปเลยครับ เหมือนเราดึงเส้นด้ายออกจากผ้าผืนหนึ่ง มันก็จะทำให้โครงสร้างทั้งหมดอ่อนแอลง
คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ เมื่อใยชีวิตที่สลับซับซ้อนและเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งนี้ มันกำลังอ่อนแอลง อะไรคือสิ่งที่โลกของเราและตัวเราเองกำลังจะสูญเสียมันไป โดยที่อาจจะไม่มีวันได้กลับคืนมาอีกเลย